เอ้ย แลมโบ้ มาแอบนอนทำไมตรงนี้คะ มาแอบนอนที่พี่เขาทำไม เฉยนะเฉยนะ หนาวเหรอคะ แลมโบ้ หนาวเหรอลูก นอนเฉยเลยออกมาเดี๋ยวนี้เลย แลมโบ้ มานี่มามามาออกมาลูกมามามา แลมโบ้แลมโบ้ลูกหนาวเหรอคะ แกล้งหลับเหรอคะ ลุกเดี๋ยวนี้เลยออกมายังเฉยอีก มาเร็วๆ แกล้งนอนหลับเดี๋ยวแม่ตีเลยนะ แลมโบ้ ดูสิดูสิดูสิ ดูหน้ามันสิคนมาแอบนอนที่นอนเขาเนี่ย ลุกเดี๋ยวนี้เลย อากาศมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอคะ ลุกเลยลุกเลยหนูหนาวเหรอคะ ไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยไปเล่นข้างนอกเลย จะมานอนอะไรตรงนี้ที่เขาเนี่ยฮะ มานอนอะไรไม่ใช่ที่ตัวเอง นอนสบายเลยนะ เดี๋ยวคุณแม่ตีเลยเนี่ยไปลุก ลุก ไปโอ้โหโอ้โห ลุกเดี๋ยวนี้เลยมา คุณแม่ดึงแขนนะดึงแขนนะน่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 ะ ลุกลุกเดี๋ยวนี้เลย ไหนดูซิมันจะไปไม่ไปมันจะไปไม่ไปมันจะลุกไม่ลุก จะลุกไม่ลุกนิสัยนิสัยนิสัย เป็นหมานะเนี่ยนะเป็นหมานะเนี่ยนะ ลุกเลยไม่ต้องมาแกล้งหลับไป ไปคุณแม่พาลุกดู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  เดี๋ยวคุณแม่จะตีหมูแลมโบ้เนี่ยฮึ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  ไปลุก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  ลุกค่ะไป เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอลูกฮึ แลมโบ้ มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอคะ ลูกสิคะลูกไป ไปลูกออกไปเล่นข้างนอกกันปะ ไปเร็วๆไปเล่นข้างนอก หนูไปนอนข้างนอกค่ะน่ะ ไปนอนข้างนอกค่ะลูกน่ะนั่นนั่น เป็นอะไรเป็นอะไร คุณแม่ให้ไปนอนข้างนอกแค่นี้โมโห นิสัยไม่ดี ลุก แกล้งหลับ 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 น่ะ แกล้งหลับ แกล้งหลับนะ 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 นิสัย นิสัยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขี้เกียจเนี่ย หมาขี้เกียจเนี่ย มานอนที่คน ไปลุก ลุก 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 ไปลูก ไป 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 ลุก ไป แลมโบ้ นี่ยังนอนสบายเลยนะ นอนสบายเลยนะ ที่คนนี่นอนสบายเลยนะมึงนะ